สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market ผมโดยสารมากับรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็กำลังจะไปลงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติ ผ่านงานก่อสร้างเซ็นทรัลสยามสแควร์ ตรงนี้ก็จะเป็นมิกซ์ยูสแห่งใหม่นะครับ บริเวณแยกปทุมวัน คลิปนี้ผมก็จะพามาดูโครงการก่อสร้าง เซ็นทรัลสยามสแควร์ ก็จะเป็นมิกซ์ยูสแห่งใหม่ ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ในย่านสยามสแควร์ เซ็นทรัลพัฒนา ก็ได้รับสิทธิ์เช่าที่ดิน สามสิบ ปี จากสำนักงานจุฬาเพื่อพัฒนาโครงการมิกซ์ยูสแห่งใหม่ บริเวณพื้นที่เดิมโรงหนังสกาล่า โดยทางเซ็นทรัลพัฒนา หรือว่า ซี พี เอ็น ก็ได้เข้าเคลียร์พื้นที่บล็อก A บล็อก A ก็อยู่บริเวณแถวหัวมุมนะครับ หัวมุมจุดตัด หรือว่าตรงแถวแยกปทุมวัน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ก่อสร้างโรงหนังสกาล่าเดิมนะครับ ภายหลังก็รื้อทุบไปนะ รื้อทุบโรงหนังสกาล่าไปนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยตึกแถวอีก เจ็ดสิบเก้า คูหา โดยทางเซ็นทรัลพัฒนาก็เป็นผู้รับสิทธิ์เช่าที่ดิน สามสิบ ปีจากสำนักงานทรัพย์สิน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ บริเวณบล็อก A เนื้อที่ประมาณ เจ็ด ไร่ พื้นที่ก็จะอยู่ติดถนนพญาไท กับถนนพระรามที่หนึ่ง เป็นจุดตัดเลยนะครับ หัวมุม ถ้าใครเดินอยู่บนสกายวอล์กนะ บริเวณแยกปทุมวันนะครับ ก็จะมองเห็นงานก่อสร้าง เซ็นทรัลสยามสแควร์ โดยทางผู้รับจ้างก่อสร้างก็ได้เข้าพื้นที่ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ล่าสุดนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ระหว่างเร่งก่อสร้างในส่วนของ ฐานรากโครงสร้าง โดยคาดว่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะครับ โครงการก็จะแล้วเสร็จ ส่วนที่นานที่สุดนะครับ ก็คือส่วนที่ทำฐานรากเนี่ยนะพวกชั้นใต้ดินต่างๆนะครับ พอฐานราก ทำเสร็จแล้ว ในส่วนที่เป็นด้านบนเนี่ยนะครับ โครงสร้างด้านบนก็จะมีความรวดเร็ว สำหรับโครงสร้างเนี่ยใช้เวลาก็ปีสองปีเลยนะครับ เซ็นทรัลสยามสแควร์รูปแบบก็จะเป็นโครงการแบบมิกซ์ยูส ประกอบไปด้วย ศูนย์การค้าสำนักงาน แล้วก็จะมีโรงแรมนะครับจำนวนหนึ่งอาคาร ที่ความสูง สี่สิบสอง ชั้น โดยมีชั้นใต้ดินมากถึง ห้า ชั้น พื้นที่ใช้สอยรวมนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย ตารางเมตร ตามแผนโครงการก็จะเปิดให้บริการเป็นส่วนๆ เริ่มจากศูนย์การค้านะครับ จะเปิดก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะ ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็ต่อด้วยสำนักงานนะครับ พื้นที่ สามหมื่นหกพัน ตารางเมตร แล้วก็ตามด้วยโรงแรม ขนาด สามร้อยหกสิบเก้า ห้อง โดยจะมีที่จอดรถทั้งโครงการนะครับ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า คัน จะเปิดครบทั้งโครงการก็ประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หลังเปิดให้บริการนะครับ ก็คาดกันว่าจะทำให้ย่านสยามสแควร์คึกคักมากยิ่งขึ้น และดึงดูด ลูกค้าทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ ให้เข้ามาที่สยามสแควร์มากยิ่งขึ้น เซ็นทรัลสยามสแควร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งในส่วนที่เป็นฐานรากอยู่นะ พวกชั้นใต้ดินต่างๆนะครับ ดูแล้วอีกไม่นานก็คงจะมีโครงสร้างนะครับ ขึ้นสูงขึ้นมาให้เห็นบริเวณหัวมุมแยกปทุมวัน คลิปนี้ก็พามาชมนะครับ ความคืบหน้างานก่อสร้าง เซ็นทรัลสยามสแควร์ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ